ว่าสวยค่ะ ขอบอกยายาหญิงของเราโอ้โหหน้าเป๊ะมาก
สวยเลิศ
เป๊ะบ้านโป้งเลยคุณพี่
เนาะ
หน้าสวยโอ้
<laughs> เนาะ
เขาเป็นคนทำศัลยกรรมแล้วก็สวยมากและสวยที่สุดดิฉันยอมรับเลยว่าคนนี้ออกมาเป๊ะทุกอย่าง
พูดทุกคนเลยนะ
อย่ามากอย่ามากนะคะคุณผู้ชมถ้าทำศัลยกรรมถ้ามากไปนี่คือเละ แต่ถ้าพอดีนี่จะสวยปิ๊ง
จะสวยใช่
ค่ะ ใช่
อ่ะคนนี้ก็น่ารักไม่เปลี่ยนค่ะสายป่านอภิญญา
ค่ะ น้องสายป่าน
อันนี้พี่เจนชอบน้องสาย
คนนี้ชอบ
น้องสายป่านตัว
ป่าน
น่ารัก
เล็กๆ
แต่เราชอบคนนี้
ตั๊กบงกฎก็มานะขณะที่คุณแม่ไม่สบายที่เรามาคุย
โอ้แม่ลูกอ่อน
ใช
กันนะคุณแม่
่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐินี
คุณลูกน่ารักมา
เศรษฐินีค่ะ
ก
ตักบงกฎพวงมาลัย
เขาไปไหนก็ได้ตอนนี้ก็ว่าง
น้องอะไรชื่อน้องอะไรนะข้าวอะไรนะ
ข้าวอะไรข้าวหอมใช่ไหม
ข้าวหอม น้องข้าวหอมน้องข้าวหอม
เรียนก็ลืมไปแล้วนะ
อีกคนนะพีชพัชระจิราธิวัฒน์ค่ะอุ้ยนามสกุล
ค่ะ
ตระกูลเซนทรัล
เนาะ
อืม
ค่ะก็น้องพิชเขาก็น่ารักนะ
น่ารักค่ะ
แล้วก็มาน้องปันปันสุสตาอุดมศิลป์ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นแก๊งผู้กำกับเรื่องพี่มากบ้าง
น้องปัด ใช่ค่ะ คุณโต้งบรรจงปิสันธนกูลพุ่มกับพร้อมแกงพี่มากพระโขนง
ใช่ก็นอกนั้นก็คือยกกันมาเป็นทีม
อืม
ใช
นะก็ห่ลายๆคนนะคะก็
ค่ะ พี่เผือกพงศธ
แต่มีน้องก้าวของเรามาด้วย
ร
ก้าวจิรายุ
น้องก้าวช่วยได้ไหม
น้องก้าวนี่เราเห็นตั้งแต่แบบว่ายังแบบว่าเด็กๆอยู่เลยนะวิ่งแคท
ไม่ได้เลยเธอ
ละอ่อนใช่ไหม
งแคทงานโอ้
แล้วก็มีน้องก้าวสุภัสราธนชาติด้วยอีก
ต้องเลี้ยงไหมนะ
อยากเลี้ยงมากเลย
คนนึง
ฮะ
<laughs> อยากเลี้ยง
นะพาดิฉันหลงเลยน้องก้าวสุภัสราอีกคนนึงเป็นก้าวผู้หญิงกับก้าวผู้ชายเอาง่ายๆนะก็นี่คือภาพที่เราเก็บมาฝากว่าเขายังสวยยังปิ๊
ใช่ค่ะ 29 ค่ะ
ค่ะ
งยังน่ารักส่วนพวกเราสามคนก็ยังสวยยังปิ๊งยังน่ารักก็ติดตามชมเวอร์ชั่นของน้องอ้นกับน้องบีมได้นะคะเดี๋ยว
คุณผู้ชมก็
ค่ะ
ก็จะเอามา
สวยได
เขาจะถ่ายบิกินี่มาให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะปิดส่วนไหนบ้างหรือว่าเขาจะเปิดหมดเราก็รอดูกันอย่างเดียว
้ ต้องมีบ้างแวบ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 เปิดหมดก็ไม่ได้นะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ เปิดหมดไม่ได้
โอ้เปิดหมดเดี๋ยวแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นให้เร้าใจเลยเปิดบ้างอะไรบ้าง
เปิดหมดก็ไม่ใช่ปกหมดนะ
เปิดบ้างปิดบ้าง
อะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็ทิ้งทวน
ทิ้งมันจะ summer แล้ว
จะ summer แล้วใช่ไหม
จะ summer
ก็ซิลวี่เนาะตอนฉันไม่น่าเลยช่วงนี้ขายดี
คนอื่นก็ทิ้งทวน
ใช่ถึงว่าคุณผู้ชมสั่งกันซิลวี่ตอนเนี้ย
เออจริงๆนะ ใช่
ค่ะก็ชีวิตมันสวยแบบธรรมชาติมันลดแบบธรรมชาติคุณผู้ชมมันไม่ได้ลดแบบว่าใจสั่นหรือว่าเหงื่อแตกทาน
ค่ะ
หรือเพลีย
แล้ว ไม่ไหวทานแล้วมีอาการ หิดโรยทานแล้วอู้ไม่ไหวสารพัด
ใช
จะบอก
่
ไม่ใช่นะคะนี่คือสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ ใช่จะบอกว่าตอนนี้เรามีคุณผู้ชม ทางบ้านจาก
ค่ะ
ต่างประเทศเนาะมีออเดอร์เข้ามา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้
มีโทรมา
นะคะ
เรามี
ด้วย
ค่ะก็หลายๆประเทศนะ
แฟนๆจากต่างประเทศด้วยนะตอนนี้
ใช่
ทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปอเมริกาก็ว่ากันนะคะนี่คือเขายินดีต้อนรับในแบรนด์เราค่ะส่วนเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมาดู
ใช่ ใช่ค่ะ
แป้งกันไหม
แป้งทา
ของ
แป้ง
หน้า
พม่าใช
ใช่
ค่ะตอน่นี้พักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสน่ะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะ ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
สวยไปเลย
สวยสุด
ยกให้
สวยไปเลยสวยให้หมด
ๆสวยสุด
เราคุยแต่ว่าเฉพาะสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนแต่เราลืมคุยถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่านะคะโดยเฉพาะธนาคา
ค่ะ
ๆคืออะไรคะ
หลายคนทาแล้วก็สวย
เคยเห็นไหมเมื่อก่อนอะมีหวีอะรอยหวีอะแล้วก็แปะแปะแปะ
แปะ ที่หน้า
<laughs> รู้เลยอะว่ามาจากไหน
พม่าอ๋อแป้งพม่า
ใช
ใช
ใช่
่
่
ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะแป้งพม่า
เขาบอกแล้วใช่แล้วก็ที่สำคัญดิฉันเคยใช้นะมันเย็นๆดิฉันก็
ใช่
อืม
ว่าเอ๊ะเขาใส่เมนทอสหรือเปล่าเปล่านะแต่ว่าคุณผู้ชมครับมันมีของปลอมปนไปด้วยนะเพราะฉะนั้นระวังกันนิดนึงทาไปทามาถ้าสิวแดงขึ้นมาเมื่อไหร่เหมือนดิฉันนี่คือปลอมแน่นอน
<laughs>
แต่เขาบอกว่าฆ่าเชื้อได้ด้วยถ้ามันเป็นของจริงนะคะ
อืม
ฆ่าเชื้อได้
ก็นะคะคุณสมบัตินะคะก็ไม่ค่อยยืนยันว่า 2,000 ปีนี้ใช่หรือเปล่าแต่ว่า
อืม
แน่นอนเลยค่ะก็คือสรรพคุณค่ะช่วยป้องกันแสงแดดนะคะเนื่องจากผิวของ
ค่ะ
ไม้เนี่ยมีคุณสมบัติเย็นช่วยรักษาสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อรา
ค่ะ
อืมแต่เขาบอกว่าคุณพี่ต้องรออายุ35ก่อนนะถึงใช้ได้
ใช่ มันเป็นท่อนไม้อะเนาะแล้วเอามาฝนฝนฝน
อ่า ใช่
ดิฉันนึกว่าอายุ35 ปี
ถึงจะใช้ได้
เนี่ย
ต้องให้มันแก่ได้ที่ไง
ก็คือต้นไม้ต้องแก่ได้ที่ถึงจะไม่
อืม ไม่ใช่
ใช
ใช้ได้
อายุค่นค่ะ
ดิฉันก็เงียบไง เอ๊ะดิฉันเลยมาแล้วใช้ได้แสดงว่าก็บางคนก็แพ้นะเพราะว่าเมืองไทยตอนนี้เอาเข้ามามันราคาเนื่องจากราคาถูกเกินหรือว่าแพงหรือถูกเราไม่รู้วัด
<laughs> ค่ะ
อ่าฮะ
คุณสมบัติกันจากตรงไหน
ค่ะ
ค่ะ
แต่รู้แต่ว่าเขานิยมใช้กันเนาะเขาบอกว่ามีทุกบ้านเลยนะ
ก็
วางไว้คู่กับกระจกเลยที่พม่านะไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ
คนงานพม่าเนี่ยก็จะแปะไว้ตลอดเวลา
<laughs> อ่ะแต่เขาบอกว่าผิวพม่าผิวสวยนะ
มันรักษาคือรักษาสิวอักเสบใช่ไอ้พวกนี้คืออย่างบาง
ฝ้าเขาบอกฝ้าหายเลยนะ
คนที่เป็นวัยรุ่นอ่ะจะมีเขาเรียกว่าหน้ามันหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฝ้า
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ก็จะมีสิวผุดออกมาเขาก็จะแบบถึงเห็นว่าเขาชอบใช้โปะโปะ
อืม
เหมือนแบบ
ก็เขาถึงบอกไงเพราะว่าผิวพม่าในตาแขกเคยได้ยินป่ะ
เหมือนถ้าคนไทยก็ผงวิเศษ อ่าเคยได้ยิน
เออเวลาเขาเห็นผู้หญิงสวยๆผิวสวยๆตาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วของเราอะไร
อืม ก็นี่แหละมีคนเคยบอก
ผิวไทยในตาฝรั่ง
ก็ในตาแขกก็แขกก็คล้ายๆฝรั่งอะเนาะ
ใช่
แขกขาวก็มีเห็นปะ
ดิ ฉันพูดเอาเองคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวหรอก
<laughs>
ก็นะ
อืม
ทุกคนก็อยู่ที่สวยกันได้พม่าก็สวยคนไทยเรา
การดูแลนะ
สวยกันได
ก็สวยค่ะใน้อาเซียนนี่ถือว่าเป็นเลิศค่ะไม่ต้องไป
อืม
ตัดแต่งเติมแต่งเหมือนกับเกาหลี
ก็คือเรามีความสวยเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเสริมนิดเติมหน่อยก็ยิ่งแบบว่า
ค่ะใช่
จะสวยยิ่ง
ดูดี
อ่
ขึ้น
สวย
า
นะคะเห็นบอกว่าซีรีส์ขายดีวันนี้ก็เลยจะมาคุยซีรีส์ต่ออีกข้อหนึ่งนอกเหนือจากสารสกัดจากถั่วขาวที่
สวยสุดๆค่ะ
ปรับแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วหรือว่า
อืม
เอาไขมันเก่ามาย่อยสลายให้เป็นพลังงานแล้วยังมีตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็คือสารสกัดจากส้ม
เขาเริ่ม
ผลส้มแขก
ผลส้มแขก
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ โอ้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะผลส้มแขก
ใช่
ระบาย
ช่วยลดไขมันที่สะสมในร่างกายโดยในผลส้มแขกมีสาร
อ่า ค่ะ
HCA
นะคะ hydroxycitric acid นะคะอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่ชัดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เกิดเป็นลูกฝรั่งนะคะแล้วก็ไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์
ค่ะ
ATP หรือว่า citrate
ค่ะ
lyase นะ
อือฮึ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่า
ที่เปลี่ยนน้ำตาลกลูโคส
อ่า
จากการทานอาหารประเภทแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะให้เป็นไขมันสะสมแล้วก็ทำให้ ไขมันสะสมเนี่ยค่ะสร้าง
น้อยลง
ให้น้อยลงนะคะไม่ใช่ว่าทานแป้งไปเสร็จแล้วสร้างให้เป็นไขมันทั้งหมดก็คือให้ลดปริมาณที่
อืม เหมือนไปบังคับมันให้น้อยลงอ่ะอืม่
น้อยลงใช
แต่นี่เรา confirm จริงๆนะแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นก็เขาก็สั่งไปเขาก็ confirm มานะ
ใช่
ค่ะค่ะแล้วก็นะคะ
ว่าลดได้จริง
นอกเหนือจากนี้นะคะยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ที่มีชื่อว่า carnitine acyltransferase นะคะตัวนี้สำคัญที
ๆค่ะ
อืม
เดียวค่ะมีหน้าที่สลายไขมันที่สะสมให้เป็นพลังงานได้มากขึ้นค่ะ
อืม
ทำให้ไขมันที่สะสมอยู่ลดลงสังเกตไหมคะว่าคล้ายๆกับ สารสกัดจากถั่วขาว
สกัดจากถั่วขาวใช่
คือพวกนี้พอเอามารวมๆกันแล้วเนี่ยมันออกฤทธิ์สูงมากค่ะทำให้เป็นพลังงานทุกอย่าง
ส่งเสริมกัน
ค่ะ
ใช่
อืม
ไขมันก็ปรับเป็นพลังงานแป้งแล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็ปรับเป็นน้ำตาลกลูโคสเพื่อมาสร้างเป็นพลังงาน
เป็นพลังออก
ใช่ค่ะ
ในการหล่อเลี้ยงร่างกายนะคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ทานตรงนี้แล้วผิวจะไม่เหี่ยวนะ
ใช
ใช่แล้วก็บอกว่าเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยช่วยในการให้ขับถ่ายดีขึ้นเมื่อมีการขับ
่ อืม อือหือ
ค่ะ
ถ่ายร่างกายก็จะดึงเอาไขมันบางส่วนออกไปด้วยค่ะ
อ๋อนี่คือที่บอกนะคะคนไหนที่ทานมันเยอะๆมันจะขับออกมา
อืม
ค่ะ
อือหือ
เป็นไขมันนะคะคือออกมา
คุณพี่บางทีออกมาเป็นบางครั้งใช่
อุจจาระก็ได้ว่า ได้ไหม อุจจาระนะดิฉันพูดกับหยาบไหมขออภัยนะคะถ้าเกิดหยาบ
<laughs> ภูภูวะภูภูวะ
ปูปู
นะคะก็ขับถ่ายมาทางปัสสาวะหรือว่า
ใช่ใช่
อ่าใช่
อุจจาระค่ะนี่ก็คือของจริงที่ไม่ได้โม้แต่งเติมเสริมแต่งนะคะผิวพวกเรา3คนไม่เหี่ยวค่ะเพราะเราทานกันมาต่อเนื่องนานมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งสารสกัดจากชาเขียวค่ะอย่างที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
รู้เนาะชาเขียวเนี่ยเขาบอกว่า มี
สรรพคุณ
เผาผลาญอาหารในไขมันให้เปลี่ยนเป็นพลังงานอีกแล้วคุณพี่เหมือนกัน
เห็นไหม ใช่
สามตัวนี้มาเหมือนแบบมาส่งเสริมกันนะใช่
ดับเบิลเลยเนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายดีขึ้น เผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ก็ช่วยเผาผลาญก็คือพลังงานที่ทดแทนก็คือสามารถทดแทนกันได้
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะก็คือนี่คือสิ่งที่มีอยู่ในชาเขียวนะคะแล้วก็มีอยู่ใน
ซิวี่
ซิ
ซิ
ซิวี่ค่ะ
ลวี่ของเราค่ะ
นอกนั้นยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมป้องกันการเป็นมะเร็งโรคเบาหวานแล้วก็
อืม
โรคหัวใจนะ
หัวใจ
โอ้
คะ
คุณพี่อันนี้ด้วยป้องกันการติดเชื้อ HIV
ก็เอดไง
ค่ะ
นี่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อใช
ป้องกันได้ด้วยใช่ไหม
ป้องกันได้
่
โอเค
ค่ะ
สมองเสื่อมเธออัลไซเมอร์
สมองเสื่อมเหรอ
เราก็ทานซิวี่ได้นะ
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
อืม
<laughs> แม่เขาบอกสมองเสื่อมเหรอเรียนเสื่อมไหม
หันมามองหน้า
เดี๋ยวนะ
เนี่ยฮะ
สมองเสื่อมแล้วหันไปมองพี่เจนนี่
<laughs> ไม่พี่เจนทำงานเยอะไง
นะคะ
เออเบลอเบลอ
เบลอ
ก็
ใช่ช่วยในเรื่องนะ
ใช
ซิวี่ช่วยใน
่
อ่า
เรื่องความจำนิดนึงนะคะ
ใช่
อืม
คุณผู้ชมค่ะแม่วันนี้หมดลงแล้วเห็นไหมพอเราคุยคุณประโยชน์ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราสามสาวสวัสดีค่ะ
หมดอีกแล้วอ่ะ